หอมแดงอะไรพวกนี้ได้เรียนไป
หอมใหญ่หอมแดงอะไรทั้งนี้ที่พอจะประสบความสำเร็จได้นะคะและที่สำคัญก็คือไม้ผลก็คือกล้วยมะละกอใช่ไหมคะที่ปลูก
ครับครับครับ ฝรั่ง
ฝรั่งที่ปลูกอยู่ค่ะ
ครับ ครับ
ก็เป็นตอนนี้ก็เป็นปีที่2ก็เริ่มได้รับผลผลิตแล้วใช่ไห็มคะ
ก ได้ผลผลิตมานานแล้วที่จริงแล้วนะฮะก็
ค่ะ
หลายเดือนแล้วมา
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะอันที่ปู่ได้กล่าวไปเมื่อครู่นะคะก็คงจะเป็นบทเรียนให้แก่หลายๆท่านได้รับรู้นะคะว่าการทำกสิกรรมเนี่ยมันก็ต้องเรียนรู้กันด้วยนะคะนอกจาก ดูจากทฤษฎีมาแล้วใช่ไหมคะต้องเรียนรู้จากภาคสนามจริง
ที่จริงแล้วเนี่ยนะภาคสนามจริงเนี่ยคือครูจริงๆแล้ว
อืม
ที่เราจะเรียนถูกหรือผิด <laughs>
ค่ะค่ะถ้าอย่างนั้นมาช่วงนี้กันเลยนะคะวันมหาปวารณาครั้งที่39ในปี2503 564ครั้งนี้ค่ะ
ครับ
ซึ่งพ่อครูท่านให้ ท่านบอกว่า พากันสร้างอาหารให้โลก
ครับ
ค่ะ คุณปู่เถาได้ยินแล้วรู้สึกยัง
<laughs>
คิดยังไงคะ
ที่จริงแล้วอันนี้มันเป็นวิญญาณของปู่มานะโดยตรงเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะโดยแรงสนับสนุนของหลวงตาพรหมเนี่ย หวังที่จะให้อาเนี่ยขึ้นไปเป็นฐานะนักบวชอะไรพวกนี้นะฮะท่านก็เสนอให้อาเนี่ยนะ เลื่อนฐานอะไรเงี้ยหมู่สงฆ์ก็โอเคนะฮะ โอเคที่จะให้ไปอยู่ป่าแป๋อะไรพวกนี้นะ เพื่อที่จะเตรียมเลื่อนฐานอะไรเงี้ย แต่ปู่เองเนี่ยลึกๆเนี่ยมันห่วง เรื่องกสิกรรม ห่วงเรื่องกสิกรรม คือทำไมถึงห่วงกสิกรรม ปู่มีความคิดอย่างนี้ว่า ดินแดนของพระโพธิสัตว์เนี่ยนะ เครื่องหมายที่จะบอก ของความเป็นเมืองของพระโพธิสัตว์หรือเมืองวัดศรีอานเนี่ยมันก็คืออาหาร ก็คือพืชพันธุ์ธัญญาหารคนมาปุ๊บเนี่ยคุณไม่ต้องพูดอะไรเลยเห็นความอุดมสมบูรณ์ สามารถที่จะสะดุดตาเขาทันทีเลยนี่แหละเมืองของพระโพธิสัตว์ ดินแดนของอริยะอะไรอย่างนี้นะฮะ ดังนั้นปู่ก็เลยทุ่มเทเนี่ยทำเรื่องนี้มา อย่างเอาจริงเอาจังนะฮะแล้วก็มีอิทธิบาทที่จะสร้างจิตวิญญาณของตัวเองด้วยนะแล้วก็ร่างกายของตัวเองเนี่ยให้เข้มแข็งและมีอายุยืนยาว เนี่ย ก็กุมภานี้เนี่ยนะปู่ก็จะ80ปี ปู่ก็ตั้งใจเลยว่าแล้วก็ประมาณตัวเองนะ ว่าในรอบ10ปีเนี่ยปู่ก็จะสามารถอยู่ได้นี่เป็นความคิดนะฮะ
ค่ะ
ที่จะสามารถทำงานบริหารงานนะฮะทำงานด้วยแล้วก็บริหารงานด้วยเนี่ยนะฮะ ให้เกิดมรรคผลเนี่ยต่องานศาสนาของพ่อครูอย่างที่ได้กล่าวไปเนี่ย
ค่ะ
ว่าน่าจะเป็นไปได้เพราะดูประมาณอะไรต่างๆเพราะดูระบบร่างกายต่างๆ ปู่เนี่ยเป็นความดันนะ เป็นความดันซึ่งเป็นอุปสรรคมากเพราะเป็นใหม่ๆปู่ไม่มีแรงเลยปู่ก็นึกว่าปู่ทำไม่ได้แล้ว แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยปู่ก็ตัดสินใจพลิกจิตวิญญาณเนี่ยสู้นะฮะสู้ จนกระทั่งถึงขั้นที่ว่าปู่เลิกกินยา เพราะว่าปู่เห็นตัวอย่างแล้วหลวงตาพรหมก็ดีหรือว่า หลวงตาอื่นๆเนี่ยหรือว่าคนอื่นๆที่เราไปโรงพยาบาลเห็นก็ถือถุงยากับสองมือนี่นะฮะ แล้วแต่ละคนก็ได้โรคเพิ่ม ปู่ตกกังวลมากเลยเรื่องนี้นะ ในที่สุดปู่เลิกกินยาพอเลิกกินยาได้ตอนนี้ปู่ก็ดีขึ้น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  จนกระทั่งถึงขั้นว่าตอนนี้นะ ความดันของปู่ไม่อยู่ในขั้นอันตรายแล้ว ไม่อยู่ในขั้น